House View ประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า อัตราพันธบัตรสหรัฐ สามสิบ ปี แตะเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อวานนี้ สะท้อนความกังวลว่าหากศาลฎีกายกเลิกนโยบายภาษีทรัมป์ รัฐบาลอาจต้องออกพันธบัตรเพิ่มเติมเพื่อคืนเงิน ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ สอดคล้องกับ supply ที่สูงขึ้นจากกฎหมาย One Big Beautiful Bill มูลค่า สี่ ล้านล้านดอลลาร์ และการออกตราสารหนี้ของเอกชนกว่า หนึ่งจุดหก แสนล้านดอลลาร์ในเดือนที่ผ่านมา แต่ว่า demand กลับลดลง ธนาคารกลางหลายแห่งทั่วโลกหันไปเพิ่มทองคำแทนพันธบัตรสหรัฐ จนถือทองคำมากกว่าพันธบัตรเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เราจึงยังมองว่า bond yield ระยะยาวมีแนวโน้มปรับขึ้นต่อ แม้ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยก็ตาม ถัดมากันที่ตลาด เมื่อคืน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลงลบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากความไม่แน่นอนด้าน tariff และแรงกดดันจาก yield ที่สูงขึ้น โดย yield สามสิบ ปีแตะ สี่จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ สิบ ปีและ สอง ปีปรับขึ้นตามที่ สี่จุดสองแปด และ สามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ มากันที่ประเด็นข่าวแรก ทรัมป์ยืนยันว่าจะเร่งให้ศาลสูงสุดตัดสินคดีภาษี โดยอ้างว่าตลาดการเงินและตลาดหุ้นต้องการนโยบาย tariff ล่าสุดยังเปิดช่องใช้มาตรการ Sectoral Tariff หรือกฎหมาย Section สามสามแปด ของ Smoot-Hawley จาก ไอ อี อี พี เอ ถูกตีตก ทำให้ตลาดยังเผชิญความผันผวนจากความไม่แน่นอนต่อไป ข่าวถัดไป Alphabet ได้รับข่าวดีเมื่อผู้พิพากษาสหรัฐตัดสินว่าไม่ต้องขายธุรกิจ Google Chrome แม้ว่า ดี โอ เจ เคยกล่าวหาว่าผูกขาด Search Engine แต่ศาลเพียงสั่งห้ามสัญญา Exclusive และให้แชร์ข้อมูลกับคู่แข่ง ส่งผลให้หุ้น Alphabet พุ่งแรงกว่า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังตลาดปิด ปิดท้ายกันที่ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ เดือนสิงหา หดตัวที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ด จุด ต่ำกว่าคาดและหดตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ หก แม้คำสั่งซื้อใหม่ดีขึ้นเหนือ ห้าสิบเอ็ด จุด แต่การผลิตลดแรง ภาษีนำเข้ากดดันกำไรบริษัท และทำให้การลงทุนชะลอ ขณะที่ เอส แอนด์ พี Global พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตกลับให้ภาพบวกที่ ห้าสิบสาม จุด อย่างไรก็ตามราคาสินค้ายังถูกกดดันจากภาษี โดย ไอ เอส เอ็ม Prices ยืนสูงที่ หกสิบสามจุดเจ็ด จุด สะท้อนแรงกดดันเงินเฟ้อ